เมื่อเวลา สิบแปด นาฬิกา วันที่ หก ธันวาคม ที่ชายหาดพัทยากลาง จังหวัดชลบุรี นายวิทยาคุณปลื้ม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี พร้อมด้วยนายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา ร่วมเดินเยี่ยมชม ทักทายพ่อค้าแม่ค้า ในงานเทศกาลดนตรีแจ๊สเมืองพัทยา Pattaya International Jazz Festival สองพันยี่สิบสี่ พร้อมด้วยนายภูมิพิพัฒน์ กมลนาถ เลขานุการนายกเมืองพัทยา คณะผู้บริหารและหัวหน้าส่วนราชการ องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี และเมืองพัทยา พร้อมทั้งตัวแทนหน่วยงานที่ร่วมจัดงาน ร่วมเดินเยี่ยมชมในครั้งนี้ ด้วยเมืองพัทยาร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี จัดงานเทศกาลดนตรีแจ๊สเมืองพัทยาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด Pattaya International Jazz Festival สองพันยี่สิบสี่ ระหว่างวันที่ หกถึงเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณชายหาดพัทยากลาง เมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างมุมมองใหม่ด้านการท่องเที่ยว ด้วยเทศกาลดนตรี สร้างภาพลักษณ์ให้กับเมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี เป็นเมืองแห่งดนตรี ศิลปะ และวัฒนธรรมระดับโลก อีกทั้งยังเป็นการกระตุ้นให้เกิดการหมุนเวียนของเศรษฐกิจจากระดับฐานราก ในระดับประเทศ สู่ระดับสากล เป็นการสร้างเศรษฐกิจมูลค่าสูง ผ่านการจับจ่ายซื้อสินค้าและบริการด้านการท่องเที่ยว ที่เกิดขึ้นในงานเทศกาลดนตรีแจ๊ส เพิ่มจำนวนของกลุ่มนักท่องเที่ยวคุณภาพดี ให้เข้ามาเที่ยวในเมืองพัทยามากขึ้น ในการนี้จึงจัดให้มีร้านค้า จำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มภายในงาน จำนวนทั้งสิ้น เจ็ดสิบ ร้านค้า ซึ่งเป็นผู้ประกอบการจากสมาคม ชมรมต่างๆ ในเมืองพัทยา ทั้งนี้นายกเมืองพัทยาและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ได้กล่าวทักทายพ่อค้าแม่ค้า และขอความร่วมมือให้ทุกร้านค้า จำหน่ายอาหารที่มีคุณภาพ ราคาเหมาะสม ช่วยกันดูแลลูกค้าและนักท่องเที่ยว ไม่เอารัดเอาเปรียบลูกค้าและนักท่องเที่ยว ที่สำคัญขอให้ช่วยกันรักษาความสะอาด ใช้ภาชนะที่เป็นวัสดุเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ยังได้เยี่ยมชมบูธกิจกรรมพัทยาโกกรีน และ Zero Waste พร้อมทั้งเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวทิ้งขยะในจุดคัดแยกขยะ เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมของนักท่องเที่ยว ลดปริมาณขยะ เพื่อให้เมืองพัทยาเป็นเมืองคาร์บอนต่ำ และเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม เพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน สร้างภาพลักษณ์ที่ดี สร้างรายได้หมุนเวียนให้กับเมืองพัทยา และเศรษฐกิจในภาพรวมของประเทศต่อไป
On the moon.
Okay.
คืออะไรคะ
ทิชชู่
เย็น
เย็นนะคะ
พี่จอยนะคะคุณพี่จอย from Bangkok Thailand นะคะได้ชมกันฟรีๆแบบนี้เนี่ยหาไม่ได้ที่ไหน
เขาก็ไม่สนใจอะไรเลยนะ
ปรบมือดังๆให้กับสองเขาเรียกว่าเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จท่านนายกคะ
ครับท่านนายกวิทยาคุณปลื้มนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีนะครับมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมากมาย แล้วก็พวกเราทุกคนนะครับที่มาร่วมงานนะครับพัทยาต้องการที่จะให้มีกิจกรรมที่มีความหลากหลายเกิดขึ้นในพัทยาไม่ว่าจะเป็นเรื่องแจ๊สครั้งนี้นะครับเราต้องการที่จะยกระดับนะครับในส่วนของกิจกรรมของเราจะมีอาหารอร่อยๆนะครับไว้รองรับทุกท่านนะครับเชิญไปด้านหลังได้นะครับเวลาฟังเพลงแล้วตรงนั้นเราก็มันมีจัดโต๊ะมีจัดเก้าอี้ไว้ให้ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้จะมีความสุขกับเทศกาลทุกๆเทศกาลที่เมืองพัทยาจัดขึ้นครับขอบพระคุณครับ
Ladies and gentlemen, Mister Poramet Ngampichet, Mayor of Pattaya City.
ขอสวัสดีนะครับพี่น้องที่รักในดนตรีแจ๊สทุกๆคนนะครับ ผมในนามขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีพัทยา International Jazz Festival นะครับ สองพันยี่สิบสี่ นะครับซึ่งเป็นความร่วมมือขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีร่วมกับทางเมืองพัทยานะครับเพื่อนำเทศกาลแห่งความสุขนะครับก็คือเทศกาลแจ๊สนะดนตรีแจ๊สนี้ให้กับพี่น้องชาวพัทยาพี่น้องชาวชลบุรีและนักท่องเที่ยวทุกคนนะครับได้มีโอกาสเข้ามาที่มีความยิ่งใหญ่ที่สุดอีกด้วยเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นในวันนี้ในนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีร่วมกับเมืองพัทยานะครับก็ขอให้ทุกๆคนมีความสุขกับเสียงดนตรีนะครับดนตรีแจ๊สเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ทุกๆคนนะครับที่จริงแล้วไม่ว่าเราจะชอบดนตรีสุขกับเสียงดนตรีร่วมกันนะครับขอให้ทุกๆคนนะครับมีความสุขในเทศกาลนะครับดนตรีแจ๊สเมืองพัทยาประจำปี สองพันยี่สิบสี่ นะร่วมกันนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ Ladies and gentlemen Mister ร่วมนับถอยหลังร่วมกันนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ตอนนี้ให้พี่ๆสื่อมวล two one และนี่นะคะ Give them a big round of applause. ขอบท่องเที่ยวจากทั่วโลกค่ะ มาเยือนที่เมืองพัทยา